สิบ ท่านของเราในค่ำคืนนี้อยู่ในมือของดิฉันแล้วค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญน้องๆทุกท่านนะคะคอย standby ด้านหลังเวทีด้วย เราจะทำการประกาศผู้โชคดีสำหรับรายชื่อใครที่ได้ประกาศออกไปค่ะ ให้ขึ้นมาด้านบนเวทีทั้งหมด สิบ ท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะหลังจากจบการประกาศแล้วเนี่ยเราจะทำการถ่ายรูปนะคะกับทางคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ของเราทั้ง สาม ท่านด้วยค่ะ ฟังรายชื่อให้ดีๆนะคะน้องๆ สิบ ท่านสุดท้ายในค่ำคืนนี้ค่ะ ที่จะได้เข้ารอบไปแข่งในวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเฟ้นหาค่ะดวงดาวดวงใหม่ในจังหวัดระยองกับงานสงคราม กับงานสงครามไมค์ระยองนั่นเองค่ะ สำหรับรายชื่อแรกนะคะ ที่จะเข้ารอบเป็นท่านแรกค่ะ ขออนุญาตนะคะท่านแรกได้แก่คุณออมสินสุรพัฒน์บุญอนันต์ค่ะ
เธอเตรียม ข้านี้ตามเองจนแทบพวกรู้มุ่งมาไม้มัน
เรียนเชิญด้านบนเลยค่ะ
เกือบปีแล้วที่บุกบันตามหาเองนั้นที่พรานน
และนี่ก็คือการเปิดบทเพลงที่น้องๆนะคะเพิ่งทำการขับร้องไปเมื่อสักครู่ด้วยค่ะ สำหรับท่านที่สองค่ะได้แก่ คุณ Namo Natthanicha ศรีโทค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะเป็นผู้เข้าประกวดหมายเลขหกของเรานั่นเองนะคะขึ้นไปด้านบนเวทีเลยค่ะ
โลกเดียวได้ให้หา
และนี่คือสองผู้เข้าประกวดของเราที่ผ่านการคัดเลือก ภายในงานของเราครั้งนี้นะคะ ถัดไปค่ะเป็นผู้เข้าประกวดของเรานะคะที่เข้ารอบเป็นท่านที่สามค่ะได้แก่
เติมความสุขลงในช่อง
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบเอ็ดค่ะคุณเจจรันมาเปียขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
มีผู้มาช่วย
มาพร้อมกับชุดสีเขียวนะคะกองเชียร์หนาแน่นมากๆเรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะ
เติม มีเธอเคียง แม้นดูทีวีเครื่องเดิมไม่ต้องปรับแสง
และสำหรับผู้ผ่านคัดรอบนะคะท่านถัดไปค่ะผู้เข้าประกวดคนที่สี่ของเราค่ะ ได้แก่
เขาแห่มา น้ำตาน้องเอ๋
คุณโอเอวรรณสนันนันทแสนค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสองค่
ย ฉัน
เรียนเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ
มองโอ อนาถแทบขาดัง
ตอนนี้นะคะเราเข้าสู่ผู้เข้าประกวดของเราทั้งหมด
ใจ
สี่ ท่านแล้วนะคะ เหลืออีก หก ท่านสุดท้ายค่ะ ที่จะได้เข้ารอบไปประกวดในวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ สำหรับผู้เข้าประกวดนะคะ ท่านที่ห้าค่ะ ได้แก่
แม่พ่อก็หมดความหมา
คุณหนูเล็กสุดที่นี่หาทรัพย์ค่ะ
ย
ผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบสาม นั่นเองค่ะ เรียนเชิญด้านบนเวทีเลยนะคะ
สุดท้า ยจึง
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสาม
สงสา
ของเราค่ะ
ร ทุยเอ้ยข้าเคยเคียง
อนุญาตรอสักครู่นะคะ ตอนนี้เดินทางมาถึงท่านที่ห้าแล้วค่ะ
ทุกวัน
ด้านโน้นนะคะ มาพร้อมกับชุดราตรีสีเขียวมรกตนะคะ
เจ้า เคียงคู่
วิบวับเหลือเกินค่ะ ดีใจด้วยนะสำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบสาม ของเราเรียนเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ
เมื่อเจอเพื่อนคุยเชี่ยวชาญ
และสำหรับค่ะ ผู้เข้ารอบท่านถัดไปค่ะ ได้แก่
ดาวลอย
คุณรวงข้าวบุญรดาศรีสุวรรณค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบห้าค่ะ
เลิกเป็นแล้วคนกลางคืนคนกล้ำกลืนน้ำตา
เรียนเชิญเลยค่ะ ต้องบอกว่าผู้เข้าประกวดของเราทุกหมายเลขนะคะมากความสามารถอยู่แล้วค่ะ
คนก็คอยเยียดยัน
แต่ว่าท่านไหนนะคะที่จะพร้อมจะไปเป็นดวงดาวคนถัดไปค่ะ เป็นตัวแทนของจังหวัดระยองค่ะ สำหรับค่ะผู้ผ่านคัดเลือกท่านถัดไปนะคะ ได้แก่
เขาลืมเราต่อ
คุณใบเตยเบญญาภาสุวรรณชัยรบผู้เข้าประกวดหมายเลข
เฝ้า คอยงอ
สิบเจ็ด ค่ะ เรียนเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ
คอยรอ รอความ
ตอนนี้นะคะเราเดินทางมาถึง สำหรับผู้เข้าประกวดที่ผ่านการคัดเลือกนะคะ ทั้งหมด เจ็ด ท่านที่อยู่ด้านบนเวทีค่ะ เหลืออีก สาม ท่านสุดท้ายนะคะ ลุ้นกันอยู่บริเวณด้านล่างดิฉันก็ใจตุ้มๆต่อมๆทั้งที่เห็นรายชื่ออยู่ด้านบนแล้วนะคะ ต้องบอกว่าดีใจแทนมากๆนะสำหรับผู้เข้าประกวดทุกท่านค่ะ และผู้เข้าประกวดนะคะ ท่านถัดไปที่ผ่านการเข้ารอบค่ะ ได้แก่
ห้องแอบ
คุณไอซ์พิชยารัตน์แสนสอนค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข ยี่สิบสี่ ค่ะ เรียนเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ มาพร้อมกับชุดราตรีนะคะ สีขาวสวยงามมากๆ ต้องบอกว่าการประกาศรายชื่อนะคะผู้เข้าประกวดทุกท่านที่ผ่านการคัดรอบในครั้งนี้ค่ะเราไม่ได้เรียงลำดับคะแนนนะคะ เป็นการประกาศ สำหรับผู้เข้าประกวดทุกท่านนะคะไม่เรียงลำดับคะแนนใดๆทั้งสิ้นค่ะ และนะคะผู้เข้าประกวดอีกสองท่านสุดท้ายค่ะที่จะได้ผ่านการคัดรอบสิบคนสุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้ค่ะ สำหรับผู้เข้าประกวดนะคะท่านถัดไปค่ะได้แก่
พระตกนิกรทั่วลา
คุณปื้มพงษ์รวิทย์กับภูชัยค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลขยี่สิบหกค่ะ
ต่างก็มา ขอ พร
เรียนเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ
ธน บุรียังมีลูกหนี้ คนหนึ่งเสียใจเสียอย่างสุด
นี่นะคะคือผู้เข้าประกวดของเรานะคะที่บอกว่าเป็นนักร้องหน้าหวานค่ะแล้วก็เสียงหวานนั่นเองค่ะ และตอนนี้ค่ะเดินทางมาถึงผู้เข้าประกวดที่ผ่านการคัดเลือกคนสุดท้ายแล้วค่ะที่จะได้ไปต่อนะคะในวันพรุ่งนี้กับการแข่งขันของเราสงครามไมค์ระยองค่ะได้แก่
ใบหน้างามไม่น่า
คุณพัดพงษ์ณภัทรคงคางผู้เข้าประกวดหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ
ใจดำเลยแก้ ว
เรียนเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ
สำเนียงน้ำยอ
โอ้โหถอดสูทเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังใส่สูทเดินขึ้นมาเลย
ไม่เวทนาบ้างเลยจอมขวัญ เคยเขียนจอมอ ส่งไปขอรักอยู่ทุกวัน
และนี่คือโฉมหน้านะคะผู้ผ่านการคัดเลือกจากทางคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ของเราค่ะทั้งหมดสามท่านนะคะ ที่ต้องบอกว่านะคะนี่คือโฉมหน้าสามารถเก็บภาพได้เลยสื่อมวลชนค่ะและน้องๆนะคะทุกท่านที่เข้าประกวดกับเราภายในงานนี้ไม่ต้องเสียใจนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกท่านต่อไปอย่าเพิ่งหยุดนะลูกนะคะน้องๆต้องเดินต่อนะคะสามารถเอาคอมเมนต์ค่ะที่ทางคณะกรรมการกิตติมศักดิ์ของเราค่ะทั้งหมดสามท่านได้คอมเมนต์นะคะ ไปปรับปรุงไปแก้ไขแล้วมาสู้ต่อค่ะในงานหน้าแน่นอนเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ โอเคค่ะขออนุญาตนะคะเข้ามากิจกรรมบนเวทีของเราตอนนี้นะคะผู้เข้าประกวดของเราที่ผ่านการคัดเลือกทั้งหมดสิบท่านนี่แหละค่ะในวันพรุ่งนี้เราจะได้มาเจอกับเขานะคะที่ต้องบอกว่ามาร่วมแข่งขันกันอีกหนึ่งรอบนะคะเพื่อที่จะเฟ้นหาดาวดวงใหม่ในจังหวัดระยองไปเป็นตัวแทนของระดับประเทศนั่นเองค่ะ ไปเป็นศิลปินสำหรับนะคะผู้เข้าประกวดทั้งหมดสิบท่านที่อยู่ด้านบนเวทีตรงนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าเขามาพร้อมกับในเรื่องของน้ำเสียงนะคะความพร้อมทั้งหมดเลยนะคะถึงจะได้มาอยู่บนเวทีนั่นเองค่ะขออนุญาตนะคะให้สื่อมวลชนของเราถ่ายรูปสักนิดนึงค่ะ